โอเค เชิญค่ะอาจารย์ ถึงแล้วค่ะท่าเรือนะคะที่จะข้ามไปที่เกาะดอนโพค่ะ
ท่าเรือแม่ติ๋ม
เราไปกันค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
แม่ติ๋มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เลือกสีไหนก็ได้ค่ะ ตามชอบ
งั้นหนูเอาสีชมพูนะคะ เพราะหนูเป็นสาวหวาน
ส่วนพี่สีทองเลยค่ะ รวยดี
ถ้างานไอรินสาวสตรองก็ต้องสีดำเลยค่ะ
โอ้โห
หลงเชื่ออะไรง่ายๆงมงายกันจริง
ไอ้ความงมงายที่คุณว่าเนี่ยทำให้นักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาที่จังหวัดบึงกาฬปีละ 800,000 คน ทั้งที่แต่ก่อนเนี่ยไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าบึงกาฬอยู่ตรงไหนของแผนที่
ก็แค่เอาความเชื่อมาล่อคน
จากจังหวัดเล็กๆที่ไม่มีใครรู้จักเนี่ย ทุกวันนี้บึงกาฬเนี่ยเศรษฐกิจเติบโตเร็วเป็นอันดับต้นๆของประเทศ แล้วคุณรู้ไหมว่าใครได้ประโยชน์ นี่แม่คนนั้นน่ะ แกขายบายสีจนส่งลูกจบปริญญาตรีได้น่ะ ส่วนเนี่ย เจ้าเบิ้มเนี่ยอดีตเด็กแว้นทุกวันนี้นะช่วยแม่ขายตั๋วจนไม่ต้องไปแว้นแล้ว แล้วก็นั่นน่ะลุงคนนั้นน่ะ แกขับเรือรับส่งลูกค้าไปเกาะดอนโพจนทุกวันนี้แกปลดหนี้ได้แล้วเนี่ย นี่แล้วก็นี่อีกเนี่ย พี่คนนี้
โอ๊ยพอแล้ว ฉันเข้าใจแล้วน่ะ
ไอ้ความงมงายที่คุณว่าเนี่ย มันอาจจะเป็นชีวิตเป็นความหวังของใครอีกหลายคนก็ได้
ค่ะเลคเชอร์จบหรือยังคะอาจารย์ น้าสวัสดิ์คะหนูขอนอนในรถนะคะ
จะนอนบนรถก็นอนร้อนๆนะ เพราะว่าบริษัทเราเนี่ย ไม่มีนโยบายให้ลูกทัวร์นอนบนรถนะครับ
เออ ก็ได้ไม่นอนก็ไม่นอน
สองสามเย้ ที่นี่คือบึงโขงหลงค่ะเมื่อก่อนเราเชื่อกันว่าเป็นเมืองรัตพนครซึ่งเป็นเมืองของปู่อือลือค่ะครั้งหนึ่งนะคะเกิดสงครามครั้งใหญ่เมื่อนางนาครินทรานีซึ่งเป็นพญานาคได้แปลงกายมาเป็นมนุษย์ ถูกจับได้ก็เลยถูกขับไล่กลับลงสู่บาดาลค่ะทำให้พญานาคราชโกรธมากท่านจึงขึ้นมาถล่มเมืองทั้งเมืองให้จมอยู่ใต้บึงโขงหลงเนี่ยแหละค่ะ เหลือไว้แต่เกาะดอนโพซึ่งเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของปู่อือลือ
ขนลุกอะ
หยุดทำไมคะคุณน้อง
คุณพี่รู้สึกไหมคะ เหมือนมีพลังงานบางอย่าง
อะไรคะ อย่าเพิ่งมาผีแถวนี้นะคะ พี่กลัว
ไม่ใช่ผีค่ะ มันเหมือนพลังงานจากใต้เมืองบาดาลนะคะ
เฮ้ยพูดแล้วก็ขนลุกจริงๆอะค่ะ หุย
นี่น้องลินมี sixth sense ด้วยเหรอคะเนี่ย <laughs> ก็เพิ่งมีเมื่อกี้ป่ะ แถวบ้านพี่อ่ะเขาเรียกอุปทานหมู่
ถ้าไม่เชื่อก็อยู่เงียบๆก็ได้นะหนู